สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องที่เคารพรักนะครับผมแอดมินขอสวัสดีพี่น้องเด้อครับผมสวัสดีพี่น้องเนาะ อ่าด่วนๆครับพี่น้องครับหลังจากรอกันมาหลายมื้อครับผม อ่าสำหรับหวยหวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับผมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมอ่าปู่สามแปดแปดครับผมงวดนี้ได้ให้มาแล้วพี่น้องครับผมหลังจากได้เอ่อทำพิธีนะครับผม ได้ทำพิธี อ่าขอจากอ่า ศาลเจ้าที่หรือครับศาลเจ้าที่หรือว่าศาลพระภูมินะครับผม อ่าก็ได้หวยมาแล้วนะครับผมได้เลขมาแล้วครับผมอ่าของปู่สามแปดแปดนะพี่น้องเนาะอ่าพี่น้องท่านไหนถ้าบ่ชื่นบ่ชอบบ่มักนะครับผมก็ขออนุญาตเลื่อนผ่านได้เลยนะครับผม อ่างวดนี้ก็มาเบิ่งกันมาติดตามเบิ่งครับปู่สามแปดแปดให้ตัวใดมาเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ อ่าซึ่งนะครับปู่สามแปดแปดก็ให้หนึ่งสี่หกนะครับผมแล้วก็หนึ่งสี่เก้ามานะครับผมแล้วก็อ่าศูนย์แปดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าแล้วก็ตัดนะครับผมตัดสองตัวลงมาก็เป็นสี่หกสี่เก้าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับงวดวันที่ อ่าหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับผมกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่เขามาติดตามในรับชมครับผมขอให้พี่น้องมีโชคมีลาภมีชัย อ่ามีดวงนะครับผมสำหรับงวด อ่าวันที่สิบหกนะครับผม อ่า พี่น้องท่านใดเข้ามาแล้วนะครับก่อนออกไปก็อย่าลืมนะครับเด้อฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเนาะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับผมที่ติดตามรับชมนะครับเนาะฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องครับผมผมก็ย้ำมาทุกคลิปครับผมพี่น้องย้ำมา ตลอดนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผมฝากเป็นแนวทางนะครับผม พี่น้องมักกระจดไว้นะครับถ้าบ่มักกระเลื่อนผ่านได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับผมแนวทางนี้ก็จะฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้แหละครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ